มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม
นี่จ้ะ
ขายดีไหมป้าจุ๋ม
ขายดี ตังยังไม่มีเลยจ้ะป้าจ๋า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปก่อนนะลูกนะ อ่ะเอาไปก่อน
แกกับข้าวมาแล้วเว้ย
เฮ้ย ทีหลังมาให้มันเร็วกว่านี้ดิ ยายก็เริ่มมาละว่าได้เห็นไหม เฮ้ย
ระวังนะโศก พอไฟเขียวอ่ะรถมันแล่นเร็วเหมือนมันจะรีบไปตาย หนังสือพิมพ์ค่ะ หนังสือพิมพ์ค่ะหนังสือพิมพ์ค่ะ
น้องหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์ไหมครับฉบับใหม่เลยนะครับขอบคุณค่ะหนังสือพิมพ์ไหมครับ
หนูซื้อหนังสือพิมพ์จ้า
หนังสือพิมพ์ไหมครับ นี่ค่ะ
ขอบใจนะหนู หน้าตาน่ารักจัง ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อดอกโศกค่ะ
ขอให้โศกแต่ชื่อนะลูก
ค่ากับข้าววันนี้กับเมื่อวานจ้ะป้า
ระวังรถด้วยนะโศกเอ้ย
จ้ะป้า
โศก เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะหน้าซีดงั้นน่ะไม่สบายใช่ไหม หยุดขายสักวันเถอะ
งานอะไรนะเป็นพักที่จะให้พ่อไปเป็นประธาน
อ๋อ งานร้อยดวงใจป้องกันภัยเด็กไร้บ้านค่ะคุณพ่อ
ชื่องานแล้วนั่นน่ะ แน่ใจนะเพนพัก
แน่ใจค่ะคุณพ่อ ชื่อของงานการกุศลของสมาคมค่ะ
เข้าใจตัด
หนังสือพิมพ์ค่ะ หนังสือพิมพ์ไหมคะฉบับใหม่เลยนะคะ
อ่ะ ดูสิเด็กสองคนนั้นแย่งกันขายหนังสือพิมพ์แล้ว ใครนะช่างให้เด็กมาเสี่ยงอันตรายแบบเนี้ย เด็กก็เป็นเหยื่อของผู้ใหญ่วันยังค่ำล่ะ ไอ้สมครับ เรียกเด็กมาคนหนึ่งจะซื้อหนังสือพิมพ์สักฉบับ
ครับครับครับ
หนังสือพิมพ์ค่ะ
หนังสือพิมพ์เรื่องหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์ครับมานี่มานี่มานี่
หนังสือพิมพ์ไหมคะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังไม่มีตังค์
ฉบับหนึ่ง
นี่ค่ะ
อ่ะ เอ้าเฮ้ยเป็นอะไร เอ้าสมดูนี่เร็ว
เฮ้ย เฮ้ยหนูเป็นไรลูก
คุณพ่อคะอะไรอะคะ
อุ้ย
เอาสมมาดูนี่
หนูเป็นไรลูก
เฮ้ยเอาระวัง
เฮ้ย อุ้ยต
อะไรอะระวัง
หนูเป็นไรลูก
อย่าเพิ่งเฮ้ย
โอ๊ย
เอา
เอาไงครับ
อุ้มที่อุ้มไปก่อน
อะไรอะคะคุณพ่อคะ
ไป
ไหนลูกทางไหน
เนี่ยครับทางเนี้ยครับทางเนี้ยครับ
ทางไหน
เนี่ยครับทางเนี้ยแหละครับ
หนู
เนี่ยครับบ้านหลังเนี้ยครับ
เป็นไรลูกทางไหนบ้านหลังไหน
เนี่ยหลังเนี้ยครับ
ถึงยัง
เนี่ยครับถึงแล้วครับ
มีใครอยู่บ้านบ้างล่ะ
เนี่ยครับหลังเนี้ยแหละครับ
เป็นไรมาหนู
คุณพ่อคะ
ครับเนี่ยครับ
มีใครอยู่บ้างอ่ะ
ตา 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 ยาย
มีใครอยู่บ้างครับ
ยาย ตา ยาย
มีใครอยู่บ้างไหมครับ
พ่อคะทำไมต้องมาถึงนี่ด้วยล่ะคะ
ก็เด็กมันล้มลงข้างรถเรา อ่ะไอ้สมมาตรงเนี้ย
ครับท่าน เป็นไรบ้างฮะ
ไปดูซิว่ามีใครอยู่บ้าง
ครับท่านครับ
ชื่ออะไรอะเรา
ป้อมฮะ
แล้วนี่ล่ะ
ชื่อดอกโศกฮะ
แล้วอยู่กับใคร
อยู่กับผม เป็นตามัน
เด็กเป็นลมอยู่กลางถนนก็เลยเอามาส่ง
ฮะ ไอ้นี่ไม่ดูแลน้องเฮ้ยมันปล่อยให้ได้ไงปล่อยเราไม่อย่างนี้ได้ไงฮะหรือว่าทำอะไรมันฮะ แล้วนี่มันเป็นอะไรมากวะเนี่ย ต้องมีค่าใช้จ่ายเลยเนี่ยฮะ เฮ้ย เฮ้ย
นึกแล้วไม่มีผิดนี่นาย เราไม่ได้ทำอะไรหลานแกนะอยู่ดีๆเขาก็เป็นลมขึ้นมา แล้วคุณพ่อฉันน่ะก็เมตตาพามาส่งทั้งๆที่ไม่จำเป็นนี่ พ่อฉัน พลเอกสุดเขตรัตนชาติพันลบ
ชาค่ะคุณท่าน
สมใจ แกกำเริบเสิบสานมากแล้วนะ คิดจะมาชูคออยู่บนตึกงั้นเหรอ อย่างแกอยู่โน่น รังเดิมของแกอย่าเพเยอ
ก็เป็นเมียเหมือนกันนี่
เมียขี้ข้าน่ะสิ
ขี้ข้าแล้วเป็นเมียเหมือนคุณท่านหรือเปล่าล่ะ
นี่สมใจอย่ามากำเริบนะ
เห็นพัก
คุณพ่อ
ลูกในท้องมันเป็นน้องของลูก มีเลือดครึ่งหนึ่งเหมือนของเธอ
ค่ะคุณพ่อ
สมใจ ขอโทษคุณท่าน
ไม่ต้อง ฉันด่ามันพอแล้ว
สมใจ อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก อย่า จำเอาไว้ กลับไปอยู่ห้องแกอย่างเดิมไป
เนี่ย นางหนูก็ลูกท่านเหมือนคนอื่นนะคะ ใจคอจะให้อยู่ในเรือนคนใช้ไปตลอดเลยเหรอคะ
มันยังไม่ถึงเวลานะ
ท่านก็พูดแบบนี้ตั้งหลายหนแล้ว สุจิตอายุ2 ขวบแล้วนะคะ
เอาเถอะนะ คอยไปก่อน
เมื่อไหร่ล่ะคะท่าน หรือว่า จะรอให้สุจิตมีน้องก่อนคะ
นางสมใจ แกจะเปลี่ยนชื่อลูกไหม
ก็ตั้งไปแล้วนี่คะ
เปลี่ยนเป็นสมจิตไม่ให้ชื่อสุดจิต สุดเป็นชื่อท่าน ฉันไม่อนุญาตให้แกใช้ชื่อท่านไปตั้งชื่อลูกของแก ลูกของฉันยังไม่มีสักคนที่ตั้งชื่อตามท่าน
ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่คะและนางหนูก็ชื่อสุจิตมาตั้ง2 ปีแล้ว
แกต้องเปลี่ยน จะเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ถ้าแกไม่เปลี่ยนนะ ไสหัวออกไปจากบ้านหลังนี้ และเอาลูกของแกออกไปด้วย จะเป็นสุดจิตสุดใจที่ไหนก็เชิญ ไป ไป ไป
คุณใจเย็นก่อนนะคุณ เปลี่ยนซะเถอะสมใจ
ทำไมคะ ถ้าไม่เปลี่ยนเราสองคนแม่ลูกต้องออกจากบ้านเพราะเรื่องแบบนี้เหรอคะ
แกก็รู้ว่ามีเรื่องอื่นด้วย แกมันกำเริบกับคุณเขา บ้านช่องก็หอเหมือนกันทำไมถึงต้องอยากมาอยู่บนตึกฮะ
งั้นก็ให้ไปอยู่บนตึกเล็ก
นั่นมันยิ่งกว่าไม่เปลี่ยนชื่อซะอีกนะ
อะไรอะไรท่านก็ไม่ยอม ฉันไม่ยอมให้ลูกเป็นอีนางก้นครัวไปตลอดหรอก ท่านมันไม่เก่งจริง ได้แต่กลัวเมียไม่ทำอะไรสักอย่าง ฉันไม่ยอมมีลูกกับท่านหรอกอย่ามายุ่งกับฉันเลย
งั้นแกก็ไป สมบัติที่ฉันทิ้งไว้ให้คงพอเลี้ยงแกกับลูกไปจนโตไป
นี่ลูกครับ
ลูกสุดจิต
แล้วสุจิตอยู่ไหน สมใจสุจิตอยู่ไหน ยังมีชีวิตอยู่หรือว่า
ยังไม่ตายหรอก แต่อยู่ไหนก็ไม่รู้
แล้วเลี้ยงลูกยังไงถึงไม่รู้ว่าลูกอยู่ที่ไหน
ก็เลี้ยงอย่างคนจนไง ที่ไหนมันไม่มีกินมันก็ไปหากินในที่ที่มันมี
ฉันจะเอาหลานไปเลี้ยงให้
คุณพ่อคะ
สมใจว่ายังไง ฉันจะเอาหลานไปเลี้ยง
อย่าลำบากไปเลยท่าน หลานฉันน่ะมันเกือกกลัวอยู่ที่ต่ำท่านจะเอามันไปใส่พานทองยกขึ้นวอช่อฟ้าไปเดี๋ยวมันก็ขี้กากกินหรือไม่มันก็ตกวอลงมาคอหักตาย
สมใจ แกมันจิตใจไม่ดี อิจฉาริษยาประชดประชันมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตกต่ำขนาดนี้เพราะอะไร แกมันเลว เลยพาลูกตกเหวตามไปด้วยไง อย่านะอย่าเถียง ฉันพูดไม่ผิดหรอก
คุณพ่อคะ กลับกันเถอะ
ก็ฟังมันพูดสิ หยาบคายร้ายกาจไม่เปลี่ยนแปลง จะได้เชื้อสายเราต้องตกอยู่กับมัน
คนเราเนี่ยนะ เวลาตัณหาหน้ามืดขึ้นมาแล้วก็ อีสมใจเนี่ยยังกับนางฟ้านางสวรรค์เลย มิน่า อีนางคุณนายนั่งแท่นน่ะมันถึงอิจฉากันทั้งคนที่เป็นบ่าว
แม่สมใจ คุณแม่ท่านเสียแล้วนะ อย่ามาพูดจาหยาบคายถึงท่าน คุณพ่อคะ เขาไม่ให้ก็ไม่ต้องเอาเขาอยู่กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่กันไป กลับเถอะคุณพ่อ
แน่ละสิคุณเพนพัก มรดกจะได้ไม่ถูกแบ่งไปอีกหนึ่งใช่ไหมล่ะ
แกจะเอาเท่าไหร่ถ้าฉันจะเอาหลานไป
ไม่รับประทานสักบาทเดียวหลานฉันฉันเลี้ยงเอง
ไอ้สม
ครับท่าน
เอาเด็กคนนี้ไป
ครับท่าน
อย่านะ อย่านะ ที่นี่ไม่ใช่บ้านท่านท่านอย่ามาวางอำนาจแถวนี้ถ้าไม่เชื่อคอยดูกันสิวะ
ยาย
ไม่สบาย ไม่มีใครดูแล ปล่อยให้ขายของเนี่ยเราจะเลี้ยงเอง
ก็เลี้ยงมาจนโต จ่ายตังค์ไปก็เยอะ
ก็จะให้นี่ไงเรา
ไม่ต้อง อย่าเอาเงินมาฟาดหัวนะ
นี่
คุณพ่อคะกลับกันค่ะ คุณพ่อคะ
คนเลวโง่จองหอง เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไม่เคยเปลี่ยน พาลูกตกต่ำไปคน ยังจะพาหลานตกต่ำไปอีก พืชพันธุ์รัตนชาติพันรบ จะให้สกปรกอยู่ในแอ่งน้ำคลำตำตายอย่างนี้ไม่ได้ต้องไปเอาคืนมา
จะพูดเอาคืนมาได้เหรอคะคุณพ่อ เด็กก็เกิดที่บ้านเขา และไม่เคยยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขาเลยจู่ๆจะเอาเขามาใครก็จะยอมคะคุณพ่อ
ก็เงินฟาดหัวมันสิ โหใหม่นางสมใจงกจะตาย ให้ไม่กี่สตังค์มันก็เอา
ก็สมใจไม่เอานี่คะ
มันต้องเอา มันไม่กล้ากับผัวมันหรอก ไปสิ